大家好 พบกันอีกแล้วกับ 888 Chinesetalk วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง水果หรือผลไม้นั่นเอง ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow และ Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ 苹果苹果苹果 Apple 葡萄葡萄葡萄องุ่น 香蕉香蕉香蕉กล้วย 草莓草莓草莓 สตรอเบอรี่ 橘子橘子橘子 orange ส้ม 西瓜西瓜西瓜แตงโม 梨子梨子梨子ลูกสาลี่ 椰子椰子椰子มะพร้าว 芒果芒果芒果มะม่วง 蓝莓蓝莓蓝莓บลูเบอรี่ 樱桃樱桃樱桃เชอร์รี่ 菠萝菠萝菠萝สับปะรด 榴莲榴莲榴莲ทุเรียน 荔枝荔枝荔枝ลิ้นจี่ 龙眼龙眼龙眼ลำไย 木瓜木瓜木瓜มะละกอ 火龙果火龙果火龙果แก้วมังกร